ในเรื่องความช่วยเหลือนะครับททบห้าของเรายังคงเป็นสื่อกลางนะครับในการรับมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นรวมทั้งเงินทองต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ พลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้มอบหมายให้คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร รับมอบข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องดื่ม จากพลตรีหญิงอธิษฐานการพจน์เป็นผู้แทนคุณพรพันธ์ธารีฉัตรและคุณสรานจิตพรหมทองเพื่อส่งมอบสนับสนุนให้กับทางททบห้านำไปส่งมอบให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการกองทัพบกโดยช่องห้าร่วมใจช่วยภัยพิบัติซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับเป็นการจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือจากประชาชนทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนในการส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทั่วประเทศเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยครับ ซึ่งกองทัพบกโดยช่องห้ารวมใจช่วยภัยพิบัตินะครับส่งผ่านความห่วงใยส่งน้ำใจผ่านททบห้าให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยคุณผู้ชมนะครับสามารถร่วมบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มนะครับได้ณททบห้าถนนพหลโยธินสนามเป้าทุกวันในเวลาราชการ หรือ ถ้าสะดวกบริจาคเป็นเงินช่วยเหลือก็ได้นะครับที่ธนาคารไทยทหารไทยธนชาติครับชื่อบัญชีททบร่วมใจช่วยเหลือภัยพิบัติเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า แปด สอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ